แสนสิริขอมาก็จัดให้ สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องหุ้นอสังหาครับ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะออกทีหลังจากที่ผมทำ Land and House แล้วก็ที่ผมคุยกับเพื่อนเรื่อง Origin ครับ แล้วช่วงที่ผ่านมาตลอดที่ผมทำหุ้นอสังหา แล้วว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับหุ้นอสังหามานะ ก็จะมีชื่อดังๆโด่งดังหลายชื่อครับที่เพื่อนๆขอมาโดยตลอด ซึ่ง SIRI เองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเจาะหุ้นตัวนี้ครับ เพราะผมรู้สึกว่า SIRI อ่ะมันมีความแตกต่างจากหุ้นสองตัวก่อนหน้าที่ผมเคยทำคลิป แล้วก็หุ้นบางตัวที่ผมเคยกล่าวถึงไปครับ ดังนั้นเนี่ยตัวประเด็นของ SIRI นะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนอยากจะลงทุนแล้วก็อยากศึกษา business model ของหุ้นอสังหาที่เรียกได้ว่าเป็นอสังหาเพียวๆแบบจริงๆอ่ะผมคิดว่า SIRI อ่ะน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการศึกษาครับ เพราะว่ามันมีความเพียวตรงนี้สูงอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเริ่มต้นนะอยากจะศึกษาอยากจะรู้รอบวัฏจักรอะไรประมาณนี้อยากจะรู้ว่า factor อะไรที่ส่งผลกับหุ้นแนวนี้บ้างอ่ะผมว่า SIRI เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างง่ายในการศึกษา เพราะว่าปัจจัยอื่นที่มาปนน่ะมันจะมีไม่ค่อยเยอะกว่าหุ้นตัวอื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาเจาะประเด็นในคลิปนี้เพื่อเป็นการศึกษาเพื่อความรู้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้จึงไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ข้อมูลที่จะมาแชร์ตรงนี้ก็มีความเห็นส่วนตัวของผมด้วย ทั้งหมดเนี่ยเป็นการชวนคุยแชร์ความรู้แชร์ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็จะมีความเห็นส่วนตัวและก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลจากหลายๆสื่อประกอบการตัดสินใจแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพียงเท่านั้นเลยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ขอตัวนี้มาด้วยนะครับ มาที่นี่เข้าหน้าจอหลักนะครับ ผมจะพามาดูตัวราคาของ SIRI ก่อนครับ แสนสิริเนี่ยตัวย่อหุ้นก็คือ SIRI นะครับ อันนี้ก็คือราคาทั้งชีวิตของมันนะ มันเข้าตลาดตามข้อมูลนะ มาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วครับ และเพื่อนๆจะเห็นว่าโอเคมันก็มีรอบอะไรของมันบ้างแหละ แต่ว่าพอดูภาพรวมแล้วเนี่ย มันจะออกแนวอิ่มตัวซะด้วยซ้ำนะครับ ต้องบอกว่าหุ้น SIRI อ่ะเป็นหุ้นที่ไม่ค่อยมีอีเวนต์พิเศษมากเท่ากับตัวอื่นครับ ถามว่ามันมีบ้างไหมมันมีบ้างนะ อย่างช่วงที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของผู้บริหารที่ ที่ไปเกี่ยวกับประเทศการเมืองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ sentiment ของมันบ้าง แต่ว่าด้วยตัวมันเองอะครับ ผมรู้สึกว่า SIRI อ่ะเป็นหุ้นที่มันก็ผันผวนตามวัฏจักรอสังหา และมันก็ ออกแนวแบบซื่อตรงตามวัฏจักรที่มันควรจะเป็นเลยครับ มันจะไม่ค่อยมีอีเวนต์พิเศษอย่างเช่น อย่างที่ผ่านมาน่ะ อย่าง Land and House อ่ะ ก็จะมีอีเวนต์ประเภทแบบไปขายกองทุนนู่นนี่ ไปขายสินทรัพย์เข้า REIT หรือว่าขยายไปทำโฮมโปรไปทำคิวเฮาส์หรือว่าไปทำตัวธุรกิจเกี่ยวกับไฟแนนซ์แบบเนี้ย มันจะมีการเติบโตที่ขยายอาณาจักรของมันส่วนหนึ่ง แล้วก็มีการไปขยายสร้างห้างประมาณเนี้ย มันเรียกได้ว่าแบบเป็นอีเวนท์ที่มี story ที่คนจะนึกถึงอะหรือว่าถ้าอย่างตัว Origin ที่ผมเคยทำคลิปกับเพื่อนอะก็จะเป็นแง่ของ เจ วี ใช่ไหม แล้วก็การออกนวัตกรรม การออกโทเค็นอะไรประมาณเนี้ย รวมถึงตัว จริงๆอ่ะที่ผ่านมาที่ดังๆอ่ะก็จะเป็นตัว AP ที่มีเรียกได้ว่ามีการ growth ค่อนข้างสูงเพราะว่าทางทีมบริหารนะเขาค่อนข้างจะรุกนะครับแล้วก็ทำผลประกอบการก็เรียกได้ว่าได้ผลงานตามแผนอันเนี้ยก็จะเป็น story ที่นักลงทุนจะมองถึงอ่ะแต่ว่าพอมาพูดถึงแสนสิริอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นรายชื่อที่เพื่อนๆน่าจะนึกออกเป็นรายชื่อแบบเรียกได้ว่ากลางๆกันมันจะไม่ถึงท้ายๆอ่ะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ตัวต้นๆที่นึกถึงอ่ะเราจะนึกถึงว่าแบบโอเค SIRI ก็เป็นหนึ่งใน big อสังหาของเมืองไทยเราแค่นั้นอ่ะจะนึกถึงในเชิงนั้นมากกว่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ของมันที่ออกมาน่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า ย้อนหลังไปสัก ห้าหก ปีแล้วกันมันก็ออกแนวแบบก็ทั่วไปอ่ะอย่างตัวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ segment ว่าจะเป็น segment ตรงไหนเป็นหลักก็เรียกว่าเป็น segment ที่เรียกว่าครอบคลุมทุกช่วงวัยครับอย่างบางเจ้าอ่ะเราจะพอรู้ว่าแบบ segment ไหนที่เขาอยากจะเจาะเป็นหลักแต่ว่าสำหรับแสนสิริอ่ะเท่าที่ผมดูนะหลักๆก็จะเป็นมีพรีเมียมสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น rate กลางส่วนอีกหนึ่งในสามก็เป็น rate ที่ทั่วไป economy ประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ย มันจะกระจายฐานลูกค้า segment น่ะกว้างมากมันก็เลยเหมือนกับว่ามันก็คือหุ้นบ้านแหละหุ้นขายอสังหาที่ขายอสังหาจริงๆอ่ะไม่มีขายอย่างอื่นปนเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรเพิ่มเติมให้มันแบบให้มันดูลุ้นๆอะไรประมาณเนี้ย story มันจะเป็นประมาณนี้นะแต่ถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างผมรู้สึกว่าข้อเสียเออแน่นอนมันไม่มี story ให้เราไปคิดต่อว่ามันจะ growth ยังไงในอนาคตถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันก็มีข้อดีเหมือนกันก็คือโอเคในเมื่อไม่มี story ให้เราลุ้นต่อไปอ่ะดังนั้นเนี่ยความคาดหวังในหุ้นประเภทเนี้ยเลยค่อนข้างต่ำดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็เลยคิดว่าผมรู้สึกได้นะว่าเพื่อนๆจะเห็น SIRI เนี่ยเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่สะท้อนในแง่ของหุ้นปันผลน่ะซึ่งจริงๆผมเคยอธิบายไปแล้วนะว่าไอ้ตัวหุ้นอสังหาเนี่ยมันมันไม่ใช่หุ้นปันผลที่ดีซะทีเดียวครับเพราะว่ามันมีความผันผวนน่ะมันต้องขายบ้านใหม่ทุกๆไตรมาสทุกๆเดือนน่ะดังนั้นเนี่ยเราจะคาดการณ์รายได้ไม่ได้ว่ามันจะเข้ามาสม่ำเสมอหรือเปล่าซึ่งถ้ารายได้ไม่สม่ำเสมอกำไรไม่สม่ำเสมอเงินเก็บในบริษัทก็ไม่สม่ำเสมอทำให้ปันผลเนี่ยก็อาจจะไม่สม่ำเสมอก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่แบบ story แสนสิริมันจะค่อนข้างแบบเรื่อยๆมาเรียงๆอ่ะคนเขาก็จะเลยนึกเข้าใจผิดว่ามันอาจจะเป็นหุ้นปันผลที่ดีซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับต้องดูตัวพื้นฐานธุรกิจซึ่งพื้นฐานธุรกิจของอสังหาเนี่ยมันมีความ recurring ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนอกจากว่าจะไปแตกแขนงไปกับธุรกิจที่กินค่าเช่าอย่างเช่นบางเจ้าอย่างเช่นพฤกษาเนี่ยเขาไปขยายเพิ่มเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมเพื่อเพิ่มรายได้ที่มันมีความ recurring มากขึ้นหรือว่าชัดๆเนี่ยก็อย่าง Land and House ที่ไปทำโรงแรมอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีความ recurring ค่อนข้างสูงอะไรประมาณนี้ครับส่วนตัวแสนสิริผมมองว่าแบบ เป็นหุ้นขายบ้านที่ขายบ้านอ่ะเอออย่างเดียวด้วยซ้ำเป็นสัดส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็คือคำอธิบายคร่าวๆนะครับจากตัวแง่ของราคาแต่เนี่ยเพื่อนๆเห็นข้อดีมันไหมล่ะคือแบบถ้าสมมติย้อนหลังสักห้าปีอ่ะเพื่อนๆก็ยังคงกำไรอยู่นะเห็นปะ ผิดกับตัวพวก Land and House Origin อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันติดตัวแดงอ่ะผมเคยเปิดกราฟ Land and House ดูหลายทีแล้วแล้วก็ Origin ถ้าเพื่อนๆไปย้อนดูก็น่าจะเช่นกันครับเห็นปะคือแบบความคาดหวังมันต่ำดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเทรดค่อนข้างแบบไม่ได้สูงเหมือนเพื่อนๆอ่ะทำให้ก็มีโอกาสค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าในทางด้านของ downside อ่ะที่แบบ story มันไปแล้วแบบพอเป็น fundamental จริงๆมันไม่เป็นไปตามนั้นอ่ะมันก็จะโดนทุบซึ่งแสนสิริอ่ะมันจะไม่ค่อยมีตรงนี้นะในช่วงห้าปีที่ผ่านมาก็สะท้อนได้จากราคากราฟตรงนี้นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้เริ่มเข้า Fundamental นะครับ ผมจะเอาจาก Opp Day คิว สอง ครับ ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เอามาชำแหละให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับผม ตรงนี้นะผมขอ present ตามเขาเลยนะ เขาเริ่มจากตัว Financial ก่อน อันนี้ก็คือผลประกอบการรายไตรมาสครับ จะเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยดีของอสังหาครับ สังเกตได้ว่า คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ปีเนี้ยก็เรียกได้ว่าต่ำจาก Q ที่แล้วหมดเลยครับ รวมถึง คิว สอง ปีเนี้ยก็ต่ำกว่า คิว สอง ปีที่แล้วด้วย ก็สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของมาตรการ แอล ที วี ซึ่งมันเพิ่งมาผ่อนปลนประมาณต้นต้นไตรมาสสามมั้ง ดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ผมเอามาจาก Opp Day เลยนะเฮานะ เขาเล่าว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคนซื้ออ่ะเขาจะชะลอซื้อครับ เพราะเขารู้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวมาตรการ แอล ที วี มันจะผ่อนปลนประมาณ คิว สาม มาดังนั้นเนี่ย คิว หนึ่ง กับ คิว สอง อ่ะเขาก็เลยเลื่อนไปก่อน ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลกับกำลังจับจ่ายว่าแบบโอเค จะมีคนมาจองอสังหาค่อนข้างน้อยเพราะว่ารอ แอล ที วี มันผ่อนปลนอ่ะก็จะส่งผลตรงนี้ ซึ่งผมคิดว่าตัวของ SIRI แล้วก็หุ้นตัวอื่นอ่ะอาจจะส่งผลกระทบกับกลุ่ม segment เนี่ยมากกว่า segment ที่มันเป็น segment บนอ่ะเพราะว่าอย่างตัว SIRI เนี่ย segment เขาค่อนข้างครอบคลุมครับประมาณหนึ่งในสามก็เป็นกลุ่มคนที่เรียกได้ว่าชนชั้นกลางไปแล้วกันชนชั้นกลางๆอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งในสามอ่ะก็เป็นชนชั้นที่ economy ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการกู้เงินผ่านไม่ผ่านอ่ะจะส่งผลกระทบต่อ segment นี้โดยตรงทำให้ SIRI เนี่ยก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ค่อนข้างโดยตรงนั่นเองครับแต่เพื่อนๆจะเห็นว่า คิว สอง อ่ะมันค่อนข้างฟื้นมาจาก คิว หนึ่ง นะซึ่งอสังหาหลายๆเจ้าเนี่ยผมดูมาเขาก็บอกว่าโอเคเขามองว่าน่าจะเป็น bottom out นะจาก คิว หนึ่ง ไป คิว สอง อ่ะแต่ทั้งเนี้ยมันก็มีอะไรหลายอย่างที่จะมากระทบค่อนข้างเยอะครับอย่างช่วงช่วงที่ผ่านมาก็เรื่องแผ่นดินไหวใช่ไหมเรื่องทรัมป์ tariff เรื่องความไม่แน่นอนในประเทศอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็จะส่งผลกับกำลังจับจ่ายซื้อขายของบ้านนั่นเองครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับ domestic โดยตรงซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อครับตรงเนี้ยมันคาดเดาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า factor มันค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัว Gross Profit อ่ะก็เรียกได้ว่าลดลงมาลดหลั่นมาเรื่อยๆครับตามสภาพตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ เอส จี แอนด์ เอ ครับ เอส จี แอนด์ เอ เขาค่อนข้างประหยัดลงไปได้เยอะเลยนะรอบนี้มันอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองทั้งๆที่ก่อนหน้ามันแตะๆเกือบๆยี่สิบครับตรงนี้ผู้บริหารเขาบอกเลยว่าเน้นการควบคุมต้นทุนครับซึ่งอสังหาทุกเจ้าก็จะออกแนวทรงนี้นะยกเว้นบางเจ้าที่เขาจะพยายามบู๊บู๊หน่อยซึ่งถ้าบู๊แล้วมันสำเร็จอ่ะเขาก็เคลมได้ว่าแบบโอเค เอส จี แอนด์ เอ ต่อให้จะบวมแต่ก็ขายของได้นะอันเนี้ยก็เป็นอีก story นึงแต่ว่าสำหรับตัว SIRI เนี่ยเขาเน้นเป็นเกมรับมากกว่านะครับซึ่งเพื่อนผมก็เล่าในคลิปที่แล้วที่ผมคุยกับเขาว่าก็เป็น Origin ก็เป็นทรงๆนี้ก็ประมาณคล้ายๆกันนะครับส่วนตัว Joint Venture เนี่ยก็เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาจาก คิว หนึ่ง แต่ว่ายังคงพอๆกับประมาณ คิว สอง ในปีที่แล้วนะครับตัว Net Profit อ่ะก็สอดคล้องกับตัว Revenue ครับอันนี้เป็นรายไตรมาสนะทีนี้ลองดูรอบครึ่งเดือนครับเอ้ยรอบครึ่งปีครับครึ่งปีก็เรียกว่าก็ลดลงมาครับก็เรียกได้ว่าสอดคล้องตามสภาพเศรษฐกิจนะแต่ว่าข้อดีก็คือ เอส จี แอนด์ เอ เขาคุมได้ค่อนข้างดีนะทำให้ Net Profit เนี่ยก็ลดลงมาประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สอดคล้องตามสภาพทั่วไปนะอืมครับผม ต้องบอกว่าตัว SIRI เนี่ยเป็นหุ้นที่แกะงบเรียกได้ว่าค่อนข้างดูง่ายครับ เพราะว่ามันจะไม่มีรายได้อื่นมาปนค่อนข้างเยอะ อย่างบางเจ้าเขามีโรงพยาบาลใช่ไหมก็มีโรงพยาบาลมาปนโรงแรมมาปนอะไรเงี้ยก็ต้องมาแงะมาแงะว่าแบบส่วนไหนเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับตัว SIRI อะรายได้หลักๆของเขานั่นก็คือการขายบ้านมันก็เลยค่อนข้างตายตัวครับ ผมถึงบอกไงว่าอยากให้เพื่อนๆถ้าเกิดอยากศึกษาหุ้นอสังหาเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดูง่ายครับ ส่วนตัว interest นะครับหลักๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น unsecured ครับแต่ภาพรวมก็ลดลงมาหน่อยครับก็ถือว่าเขาควบคุมได้ค่อนข้างดีก็เป็นไปตามเกมรับอะที่เขานำเสนอนะครับส่วนตัว gearing กับ net gearing อ่ะก็ค่อนข้างลดลงมาครับก็ถือว่าควบคุมได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับอืมอย่างที่บอกแหละตอนนี้ SIRI เขาเน้นเกมรับนะครับ ส่วนตัวโปรเจกต์ที่ออกมาเนี่ยเพื่อนๆดูตามรูปทรงนะผมว่าเพื่อนๆน่าจะพออ่านดีไซน์เขาออกคือดูจากดีไซน์เนี่ยมันค่อนข้างจะควบคุมเลยนะมันมีทั้งแบบแพงแบบกลางแบบถูกนะก็เรียกว่าครอบคลุมทุก segment เลยนะครับแล้วก็ในรอบครึ่งปีแรกเนี่ยเขาก็ออกมาประมาณสิบสามโปรเจกต์นะครับซึ่งผมถือว่าก็ไม่ได้น้อยนะถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิป Land and House อ่ะเขาออกมาประมาณสักสามโครงการเองมั้งแต่ก็ต้องบอกว่า Land and House เขาเป็นกลุ่ม Luxury อ่ะดังนั้นอ่ะตัวเรียกได้ว่า volume อาจจะน้อยกว่าแต่ว่าตัว price ราคาที่มันขายได้นะอาจจะสูงกว่าแต่ว่าคือ SIRI เนี่ยเขาเน้นหลายๆ segment เนี่ยมันก็เลยออกแนวค่อนข้างหลากหลายซึ่งก็ต้องดูอีกทีนะว่าเขาจะโอนเงิน transfer เป็นจริงๆได้เท่าไหร่จากสิบสามโปรเจกต์ที่เขาออกมาในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ มาทีนี้ดู business plan ครับ launch plan น่ะในช่วงที่จะถึงเนี่ยเพื่อนๆเห็นตัวเปอร์เซ็นต์ไหมว่า <coughs> ดูตรงสี่เหลี่ยมทางฝั่งซ้ายมือก่อน จะเห็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาตั้งใจจะออกอ่ะเป็นแบบพรีเมียมครับส่วนแบบ medium เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบบ affordable เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเขาพยายาม shift ไปยังกลุ่มลูกค้าที่มี volume มี value มากขึ้นน่ะมี wealth มากขึ้นน่ะจะเห็นได้ว่าเขาพยายามจะออกพรีเมียมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วหลักๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ในแบงกอกแบงคอกแล้วก็ปริมณฑลครับแต่อยากให้สังเกตประมาณวงกลมนะว่าเห็นไหมว่าตัวคอนโดมิเนียมเนี่ยมันกินสัดส่วนมากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ low rise เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ตัวคอนโดเนี่ยผมเคยทำคลิปบอกมาแล้วว่าถ้าเกิดเทียบตัว margin จริงๆเนี่ยตัวคอนโดจะมี margin ที่สูงกว่าบ้านแนวราบตามหลักส่วนใหญ่นะเพราะว่าตัวคอนโดเนี่ยมันสร้างทีละเฟสไม่ได้เพื่อนๆนึกออกไหมอย่างบ้านแนวราบเนี่ยมันขายทีละเฟสได้เฟสหนึ่งถ้าขายหมดก็ค่อยไปเฟสสองถ้าสมมติเฟสหนึ่งมันขายได้ไม่ดีเดี๋ยวก็หยุดแค่ตรงนี้มันก็เป็นการประหยัดต้นทุนแต่ว่าสำหรับตึกแนวสูงอ่ะมันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้ว่าเราจะสร้างสิบชั้นก่อนแล้วก็รอขายหมดแล้วก็ค่อยสร้างชั้นที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบมันเป็นมันจะไม่เป็นไปอย่างนั้นในช่วงนี้นะอนาคตไม่แน่แต่ว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยคอนโดเวลาสร้างเนี่ยเขาก็สร้างทีเดียวเลยดังนั้นเนี่ยการคิดราคาเนี่ยเขาก็ต้องคิดเผื่อความเสี่ยงตรงนี้ดังนั้นเนี่ย margin เนี่ยเขาก็จะเผื่อไปกว่าบ้านแนวราบนะครับอันนี้คือภาพปกตินะแต่ว่าพอมาตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีใช่ไหมคนกำลังจับจ่ายก็เรียกได้ว่าร่อยหรอลงทำให้มันก็ต้องมีการลดราคาตรงนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ make sure ทุกครั้งนะว่าแนวสูงจะสูงกว่าแนวราบในทุกๆโครงการของ segment เดียวกันเพื่อนๆต้องดูสภาพเศรษฐกิจประกอบด้วยนะครับอันนี้ถึงผมถึงบอกว่ามีหลาย factor ที่ต้องเผื่อความเสี่ยงไว้หลายๆ scenario นะครับแต่สำหรับ launch plan ตอนนี้ของ SIRI เขาก็เน้นไปทางคอนโดมากขึ้นซึ่งผู้บริหารเขาก็บอกใน Opp Day ว่าเขาจะโฟกัสคอนโดมากขึ้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามครับว่าโอเค ถ้าเป็นอย่างเงี้ย margin ของ SIRI มันจะมากขึ้นหรือเปล่า จากการที่เขาโฟกัสแนวสูงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็น story ให้เพื่อนๆไปทำการบ้านต่อ แล้วก็ติดตามเขาต่อนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรตรงนี้เดี๋ยวผมมาอัพให้ว่าแบบเอแนวสูงเขาประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่าสำหรับตัว SIRI นะครับ ทีนี้ก็ตัว base down ครับก็ตามนี้เลยครับ อืม จะเห็นว่าเอ่อตัวโครงการเปิดใหม่เขาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะที่สุด แต่ผมว่าอยู่โซนกลางๆอะมากกว่าอีกหลายเจ้านะใน Opp Day รอบเนี้ยที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ลองดูตัวโครงการเขาบ้างว่าเป็นยังไง อันนี้ผมมาอัปเดตคร่าวๆนะว่า SIRI เนี่ยเขามีโครงการที่ค่อนข้างครอบคลุม แล้วผมก็ดูรีวิวเขาตามหน้าสื่อต่างๆ ก็ต้องบอกว่าตัวบ้านของ SIRI เนี่ย ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์คนสมัยใหม่มากขึ้นนะ เพราะว่าด้วยตัว segment เนี่ยเขาเจาะกลุ่มค่อนข้างกว้างแหละ และผมก็เลยเห็นว่าตัว SIRI เนี่ย เรียกได้ว่าจับเทรนด์ได้ค่อนข้างทีดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนี้ อย่างอันเนี้ยโครงการเนี้ยเป็น Pet Friendly นะครับ แล้วเขาก็ตั้งอยู่แถวแถวโรงเรียนสองภาษา โรงเรียนนานาชาติอะไรประมาณเนี้ยก็ตั้งใจมาเจาะกลุ่มครอบครัว new ครอบครัวใหม่เลยที่เอาลูกมาเรียนโรงเรียนสองภาษาน่ะ แล้วก็ตั้งโครงการเป็น Pet Friendly อ่ะก็ถือว่าเจาะกระแสเทรนด์ตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาบอกว่าจ่ายจำหน่ายไปได้ สี่สิบ ยูนิตแล้วอะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบ Pre-sale หรือว่าเป็น Transfer นะ อันนี้เพื่อนๆไปตามต่อแถวอัปเดตนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นห้องที่ขยายใหญ่กว่าปกติอ่ะคือห้อง rate ประมาณเนี้ยแต่สำหรับโครงการเนี้ยมันจะมีพื้นที่มากกว่าปกติเพื่อให้คนอยู่เนี่ยรู้สึกเหมือนว่ากำลังอยู่บ้านรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้อยู่ในห้องคอนโดตรงนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งของเขานะครับกับโครงการนี้ แล้วก็ตัวโครงการนี้ก็จะเป็นการแต่งแนว loft แล้วก็จะมีเพดานสูงกว่าปกติ เห็นไหมครับว่าตัว SIRI เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างหลากหลายครับ ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมว่าทั้งสามกลุ่มแบบแนว pet friendly ครอบครัวแล้วก็แนวกว้างๆอยู่สบายๆใจกลางเมืองแล้วก็แนว loft แมนๆหน่อยครับๆหน่อยแบบเนี้ยมันเป็นกลุ่มคนละ target เลยครับทั้งสามกลุ่มอะทั้งสามตึกเนี่ยเป็นของกลุ่มคนละ target เลยทำให้รู้ได้ว่าแบบ segment เขาเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางแล้วเขาก็ทำความเฉพาะเจาะจงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนก็ถือเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งของเขานะครับซึ่งเพื่อนๆก็ต้องเปรียบเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆด้วยนะในแง่ของอสังหาเพราะว่ามันเป็นคู่แข่งกันว่าเพื่อนๆเห็นด้วยกับแนวทางไหนแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่จะมาซื้อบ้านอ่ะซึ่งผมเชื่อว่า ก็น่าจะเป็นกลุ่มคน Gen Y นี่แหละที่จะเป็นกลุ่มลูกค้าเขาอะเท่าที่ผมดูดีไซน์เขานะก็ต้องมาดูว่าคน Gen Y เนี่ยเขาซื้อไอเดียของเขาหรือเปล่านั่นเองครับอันนี้เป็นแง่มุมในการ scuttlebutt ต่อไปนะครับ ส่วนตัว base เนี่ยก็เช่นกันครับอืมแต่ว่าตรงนี้อืมตรงนี้เขาไม่ได้เน้นอะไรพิเศษนะอืมครับเดี๋ยวผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้ <laughs> ข้อมูลมันเยอะครับโทษที โอเคทีนี้มาเรื่อง Pre-sale กับ Transfer ครับก็เรียกได้ว่า Pre-sale Transfer ก็ยังคงเป็นไปตาม Target นะจะเห็นว่า คิว สอง เนี่ยยอดมันน้อยกว่า คิว หนึ่ง ในส่วนของ Pre-sale นะ แต่ว่า Transfer เนี่ย คิว สอง มากกว่า คิว หนึ่ง แต่ว่ามันก็คือระยะเวลาที่มันเลื่อนมาครับ ก็ต้องดูต่อว่าพอเต็มปีเขาทำทำได้ตามแผนป่ะนะ ซึ่งตอนนี้ผมว่าตัว Pre-sale อะเรียกได้ว่าน่าจะ on plan นะ มัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัว Transfer มันเก็บมาได้แค่ สี่สิบสี่อะก็ต้องดูว่าพอจบปีมันทำได้หรือเปล่า แต่ว่าข้อสังเกตก็คือตัว Transfer เนี่ย คิว สอง มันมากกว่า คิว หนึ่ง อะทั้งนั้นน่ะถ้าเกิดเลื่อนมาเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า คิว สาม เนี่ย มันจะ delay จาก Pre-sale ของเดือนไตรมาสที่แล้วหรือเปล่านึกออกไหมครับ มันเลื่อนไปช่วงเวลาแหละก็ต้องดูว่าแบบมัน track ได้ตามที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า นั่นเองนะครับ Active Project ก็ตามข้อมูลตามนี้เลยครับ แต่ผมอยากจะให้ดูด้านล่างนะ ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย breakdown segment เนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะหนึ่งในสามหมดเลยอะ Premium หนึ่งในสาม Medium หนึ่งในสามแล้วก็ Affordable หนึ่งในสามทำให้ make sure ว่ากลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาจนถึงเดือน July สองพันยี่สิบห้าเนี่ย หลักๆเขาจำหน่ายเป็นคอนโดมิเนียมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ backlog แบบนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ ที่ been secure ไปแล้วนะครับผม โอเค อันนี้ก็ส่วนของ joint venture แต่ว่านี่ยังเป็นส่วนน้อยอยู่ครับ จะเห็นว่า joint venture นี่ยอดมันอยู่ประมาณสัก สองพัน สามพัน นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับยอดทั้งหมดที่เป็น backlog เนี่ยมันประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็จะเห็นว่ายังคงเป็นส่วนน้อยอยู่นั่นเองครับ ก็เหมือนกับว่าเขามาเอามาเป็นรายได้เสริมอะแต่ว่ายังไม่ได้มีนัยสำคัญมากนะครับ อาจจะยังไม่ใช่ growth engine ใหม่ เพราะเหมือนเขาก็ยังคงไม่เน้นน่ะ เหมือนเขายังคงเน้นขายบ้านขายคอนโดตามปกติ อันนี้ก็คือโปรเจกต์ คิว สาม คิว สี่ ที่จะออกมานะครับ สังเกตนะว่าเป็นคอนโดเกือบหมดเลยครับ หมดเลย อืม เป็น high-rise หมดเลย แนวราบไม่ค่อยมีครับ ในช่วงครึ่งปีหลังของแสนสิรินะครับ ส่วนตัว dividend เนี่ยเขาก็จ่ายนโยบายเขาบอกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เขาไม่ได้บอก dividend payout ratio แบบแม่นๆนะ แต่ว่าผมไปดูย้อนในเซ็ตอะผมว่า policy เขาอะเขาจ่ายเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูในหน้าเซ็ตอันนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนกว่า คือผมว่าแสนสิริอะช่วงที่ผ่านมานี่เท่าที่ดูราคามันไม่ได้ลงเยอะใช่ไหมแต่ว่าตัว dividend yield อะมันเพิ่มขึ้นครับ มันหมายความว่าอาจจะจ่ายเป็นเม็ดเงินปันผลเนี่ยเพิ่มขึ้น หมายความว่า dividend payout ratio เนี่ยอาจจะมากขึ้นก็ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันต้องเทียบดูจากหลาย ๆ ค่าครับ เดี๋ยวผมไป calc ให้ดูนะครับ ตัวตัว sustain ก็ว่าไปครับ ก็ตามเรื่องตามราวนะ ก็ยังคงมีทำอยู่ โอเค ทีนี้มาเข้าหน้าเซตครับ จะได้มา crack กันหน่อย หนี้สินน่ะประมาณ เก้าหมื่นครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นประมาณ ห้าหมื่น จะเห็นว่าหนี้มากกว่าทุนครับ ซึ่งหุ้นอสังหาหลายตัวใหญ่ๆบ้านเราก็จะอยู่ทรงประมาณนี้ครับ แต่อยากให้ดูส่วนของ asset อะว่าจริงๆอะมันเหมือนจะอิ่มตัวนะ แต่มันมันก็ยังคงมีการเติบโตอยู่หน่อยๆนะ เพื่อนๆเห็นปะแสนหนึ่งหมื่นแสนสองหมื่นแสนสี่หมื่นเกือบเกือบแสนห้าหมื่นแล้วมารอบหกเดือนก็แสนห้าหมื่นนะครับ แล้วมันก็เป็นการเติบโตที่เรียกได้ว่าเติบโตหมดนะหนี้ก็เติบโตส่วนของผู้ถือหุ้นก็เติบโตมันไม่ได้บวมไปที่หนี้นะครับ ก็ยังคงถือว่ามีการ growth อยู่หน่อยๆ ในภาพของ asset balance sheet นะครับ ตัวรายได้รวมเนี่ยก็ยังคงเติบโตนะ สองหมื่นเก้า สามหมื่นสี่ สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า มารอบครึ่งปีก็ หมื่นห้า อาจจะ drop มาหน่อยแต่ว่า มันมันไม่ได้ยวบลงไปครับ ก็ยังถือว่ายังคง on track ได้อยู่นะ ส่วนของกำไรเนี่ยจะมีปัญหาหน่อยก็คือมา สองพัน สี่พัน หกพัน แต่ว่าพอมาปี หกเจ็ด เหลืออยู่ประมาณ ห้าพันสองร้อย ก็ยวบตามสภาพเศรษฐกิจ แต่ว่าพอมารอบ หก เดือนตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเหลือแค่ สองพัน เอง แสดงว่าแสดงว่า ตัว book รายได้น่ะมันอาจจะยังคงเติบโตแผ่วๆมาบ้าง แต่ว่าตัวกำไรอ่ะมันฮวบเลย ผมคิดว่ามีการตัดราคาขึ้นครับ ผมคิดว่ามีการลดราคาทำให้ตัว margin หรือว่ากำไรมันลดลงทำให้ตัวกำไรเนี่ยมันยวบลงไป แล้วพอมาครึ่งปีเนี้ย ก็ส่งผลกระทบค่อนข้างชัดเจนครับ อืม หมายความว่าตัว segment ที่ SIRI เขาอยู่เนี่ยมันมีความผันผวนทางด้านราคาค่อนข้างเยอะครับทำให้กำไรเนี่ยมันลดลงมากกว่ารายได้ ไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ลดราคาเขาอาจจะขายไม่ออก แล้วก็จะค้างอยู่ในสต็อกนะครับ ส่วนอันนึงอันเนี้ยผมมองว่าเป็นข้อสังเกตก็คือ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ของ SIRI ไม่ค่อยเยอะครับ ตอนนี้เป็นหลักหน่วยแล้วนะ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูของเจ้าเก่าๆอ่ะ อย่างเช่น Land and House Origin เอ พี Supalai อ่ะ ผมว่าเลขมีสิทธิ์จะเยอะกว่านี้นะ ผมคิดว่า ตัว SIRI เนี่ยเขาขายของเอากำไรน้อยอะครับ อืม ซึ่งอาจจะเป็นอาจจะเป็นวิธีของเขาก็ได้นะ อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเทียบแบบเนี้ย อืม branding มันอาจจะทำให้ branding ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแพงเท่าเพื่อนๆทำให้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยค่อนข้างน้อย ตรงเนี้ยก็ต้องก็ต้องแล้วแต่ครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่าแบบโอเค อย่างนี้แหละ แต่ว่าเอา volume เยอะๆมันก็โอเคนะ มันก็ไปต่อได้ หรือว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นข้อเสียว่าแบบโอ้กำไรมันน้อยว่ะ อาจจะมีเงินในบริษัทที่เอามาพัฒนาต่อไปน้อยก็เป็นได้อย่างเงี้ย ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ส่วนตัวกำไรสุทธิก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แต่ที่อยากให้ดูก็คือนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวราคาของ SIRI เนี่ยมันไม่ค่อยลดนะ มันประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ไล่ๆมา หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า ประมาณเนี้ย ส่วน พี อี มันก็ ประมาณ สี่ ประมาณ ห้า ในรอบ สาม ปีอะแต่เพื่อนๆดูปันผลดิ ปันผลมันจาก สามเปอร์เซ็นต์ มา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Dividend Yield นะ สามเปอร์เซ็นต์ มา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือราคาเนี่ยมันไม่ได้ลงนะครับ ราคามันลงนิดหน่อยเอง มันไม่ได้ลงครึ่งหนึ่งอะแต่ว่าปันผลนะมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ แน่นอนราคามันส่งผลอยู่แล้วนะ เกี่ยวกับตัว Dividend Yield แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะจ่ายปันผลเยอะขึ้น ก็คือเรื่องของ Payout Ratio ซึ่งตรงเนี้ยเป็นข้อสังเกตนะครับ เพื่อนๆต้องไปติดตามดูต่อว่าปันผลรายเดือนเขาจ่ายเพิ่มขึ้นหรือว่าน้อยลงยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปทำการบ้านต่อแล้วกันนะครับผม โอเค ทีนี้มาดู Investing Pro ครับว่าเขาสับอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับแสนสิรินะเขาบอกว่า พี อี ต่ำแต่ว่านักวิเคราะห์เนี่ยคาดว่ายอดขายจะลดลงต่อไปนะครับ แล้วก็ พี อี ค่อนข้างต่ำ ส่วนใหญ่ก็เป็นราคาถูกนะ แต่ว่าวิวของนักวิเคราะห์ก็มองไม่ค่อยดีครับ จากนั้นมาพอดกราฟครับ ผมค่อนข้างชอบฟังก์ชันนี้นะ เขียวเข้มก็คือตัวรายได้ เขียวอ่อนคือกำไรสุทธิ แล้วก็ เสียวตัวสีฟ้าก็คือตัวราคาหุ้นครับ จะเห็นว่า SIRI มันทุบมาค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่า มันยังไม่ทุบเท่าในช่วงปีช่วงโควิดนะ มันทุบลงมาพอสมควรแต่ว่ามันก็เด้งกลับ จะเห็นว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกอะว่า SIRI มันไม่ค่อยมี story ให้นักลงทุนเขาว้าวเท่าไหร่อะดังนั้นเนี่ย ความคาดหวังของตัว SIRI มันเลยไม่ได้ค่อนข้างเยอะครับทำให้เวลามี sentiment อะไรร้ายๆอะมันจะโดนทุบไม่ค่อยหนักมาก ยกเว้นช่วงนี้ <laughs> ยกเว้นช่วงปีสองสิบที่เป็นโควิดอันนั้นอันนั้นยังไงก็ไม่รอด <laughs> ไม่ว่าหุ้นที่ไหนก็ไม่รอดนะครับ แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะเวลามีแบบสภาพเศรษฐกิจการกระทบในราย segment อสังหาแบบเนี้ย SIRI โดนทุบมาไม่ค่อยเยอะครับ มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีคนหวังกับมันค่อนข้างเยอะเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยเวลาทุบมันก็เลยจะโดนทุบไม่เยอะนะครับเพื่อนๆจะเห็นหุ้นอสังหาบางตัวมันโดนทุบมาแทบจะชนกับกำไรขั้นต้นเลยประมาณเนี้ยก็มีบางตัวเหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหุ้นที่มี story growth อยู่ครับทำให้นักลงทุนเขาเทรดพรีเมียม เวลารักก็รักมาก เวลาเกลียดก็เกลียดมากตามลำดับ แต่ว่าตัว SIRI เนี่ยมันออกแนวเรื่อยๆมันเรียงๆมากกว่าครับมันก็เลยอยู่ทรงประมาณนี้ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ เป็นแค่การคาดการณ์แล้วก็การมโนเท่านั้นนะ เพื่อนๆก็ต้องเอาไปพิจารณาต่อครับ ไปสอดคล้องกับ พี อี พี วี วี Dividend Yield หรือว่าตัว ดี ซี เอฟ อะไรก็ได้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไปพิจารณาต่อแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบ Investing Pro นะครับเขาก็เป็น partner สุดแสนจะน่ารักของช่องผมครับ ถ้าอยากเอาไปใช้แบบนี้บ้างครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างครับ รับส่วนลดสูงสุดที่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งจะให้คุณได้เลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝากไปจิ้มกันได้นะครับ แล้วก็ฝากคอร์สที่ผมทำกับ Skill Lane ด้วยครับ สิบ บทเรียนปิดประตูเจ๊งหุ้นครับ รวมประสบการณ์ สิบ ปีของผมในตลาดทุนว่าคนเราจะเจ๊งท่าไหนได้บ้างครับ แล้วก็เอามาสรุปรวบรวมเป็นคอร์สรวบตึงให้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือภาพรวมของ SIRI ครับ ต้องบอกเลยว่า เอาตรงๆนะ SIRI เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าเบื่อพอสมควรครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าข้อน่าเบื่อเป็นข้อเสีย เพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็ชอบหุ้นที่มันน่าเบื่อหลายๆตัวเหมือนกัน เพราะว่าอย่างแรกเนี่ย ตัวพรีเมียมมันจะค่อนข้างน้อยครับ ถ้าเกิดเราจะลงทุนแบบค่อยๆโต หรือว่าลงทุนเอาปันผลเนี่ย ความเป็นหุ้นน่าเบื่อเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องอย่าลืมว่า SIRI มันเป็นหุ้นอสังหาดังนั้นเนี่ยต่อให้มันน่าเบื่อจริงๆ แต่ว่าตัวธุรกิจมันเอง <laughs> มันต้องลุ้นครับ มันเป็นความน่าเบื่อที่มันต้องลุ้นว่ามันจะได้เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ มันก็เลยเป็นภาพรวมของ SIRI นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาด้วยครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณว่าแบบผมก็ได้ดู Excel แหละ ตัวไหนที่ผมพอจะหาข้อมูลแล้วก็รวบตึงได้ก็มาทำให้ทยอยให้เรื่อยๆแล้วกันครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาแชร์มาขอกันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เพื่อนๆผมแล้วก็น้องๆจะได้มาแลกเปลี่ยนกันครับ ร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นแล้วกันนะครับผม ชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe ครับ แล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม
คุณเคยไหมครับ ตั้งใจศึกษาการลงทุนหุ้น วางแผนซื้อสดิบดีกะจะขายได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ แต่สุดท้ายเจ๊งครับ ถ้าเกิดคุณเคยประสบเหตุการณ์แบบที่ผมบอกนะครับ คอร์สนี้ผมว่าเหมาะกับคุณครับ ผมวิสรุตพรโชคธนเสถียรชื่อเล่นวินหวังครับ ประสบการณ์ลงทุนหุ้น สิบ ปีครับ ผมเป็นเจ้าของช่องและผู้ก่อตั้งช่อง YouTube และเพจ Facebook มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ ช่องและเพจที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุนหุ้น วิเคราะห์หุ้นรายตัว กระแสข่าวต่างๆของหุ้น คอร์สนี้ชื่อว่า สิบ บทเรียนปิดประตูเจ๊งหุ้นครับ คอร์สนี้นะครับผมสรุปบทเรียนที่เรามักจะพลาดจนอาจทำให้หมดตัวได้เลยนะครับ โดยผ่านการอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็เหมาะกับนักลงทุนทุกคนครับ ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจให้โอกาสกับคอร์สนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันมาจากการศึกษาทุกอย่าง แล้วก็ประสบการณ์ของผมนะครับในตลาดมาตลอด สิบ ปีนะครับกลั่นออกมาเป็นใจความแบบสรุปแล้วก็เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้เลยครับ และผมเนี่ยก็คิดว่ามันคุ้มค่าเกินราคาที่จะจ่ายมากครับ ถ้าเทียบกับเม็ดเงินที่เรามีโอกาสขาดทุนหุ้นครับ สามารถลองพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ และคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ครับ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ Skill Lane ที่เดียวนะครับ แล้วเจอกัน